สวัสดีครับ วันนี้ผมแบงค์ MotoNaked นะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง Honda ด้วยที่ได้ให้เกียรติกับผมเนี่ยได้มาร่วมขับขี่เจ้า Honda CBR 600 RR รุ่นใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะครับ เรามากันที่สนามบุรีรัมย์นะครับ เพื่อที่จะได้ใช้สมรรถนะของเจ้า CBR 600 คันนี้ได้อย่างเต็มสมรรถนะ แล้วก็กดกันได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกว่า CBR 600 คันนี้เนี่ยได้รับการออกแบบมาครับตั้งแต่ fairing ทุกอย่างช่วงล่างตัวเครื่องยนต์ได้รับปรับมาพอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งก็ต้องบอกก่อนอีกว่ามันเป็น Double R เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายของ Double R คือ Racing Replica มันอาจจะไม่ได้พร้อมที่จะลงแข่งขันทันทีนะครับ ก็อาศัยการปรับตั้งเข้าไปช่วยนิดนึงน่าจะทำได้ดีขึ้น เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้ค่อนข้างดีมาก ให้การตอบสนองคันเร่ง การเดินคันเร่งรอบของเครื่องยนต์ที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างนุ่มนวลแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ ใช้งานได้จริงด้วยในชีวิตประจำวันขี่ได้ง่ายมากเลยทีเดียวตำแหน่งของท่านั่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากเพราะมันคือ Honda เลย ความหมายคือการนั่งไปบนรถคันนี้เนี่ยมันสบาย เวลาที่เรานั่งขับขี่ในท่าหมอบ มีการเว้าตัวถังน้ำมันเข้ามาช่วยเพื่อให้เราสามารถหมอบได้ง่ายขึ้น การโยกตำแหน่งตัวซ้ายขวาทำได้ง่าย ที่โดดเด่นเลยนะครับ ทันทีที่ผมเข้าเกียร์1เดินเกียร์2ไปออกไปเลี้ยวปั๊บเนี่ยที่โดดเด่นเลยคือรถคันนี้เลี้ยวได้ง่ายมาก พร้อมด้วยกันสะบัดไฟฟ้าที่ติดมาให้ ซึ่งต้องบอกว่ามันเพียงพอและสำหรับกำลังเครื่องยนต์ในขนาด 600 ซีซีคันนี้นะครับ ช่วงล่างของเจ้า CBR 600 ที่เราได้ขี่วันนี้เนี่ยช่วงล่าง standard ทุกอย่าง มีการปรับตั้ง rebound มีการปรับตั้ง compression ช่วยนิดหน่อยเท่านั้นเอง ให้อาการตอบสนองของตัวรถที่ดีมาก การลูดเป็กขึ้นไปบนสนามบุรีรัมย์แห่งนี้เนี่ยลูดไปเลยลูดง่ายมาก ช่วงล่างตอบสนองได้ดี รถแทบไม่ออกอาการอะไรให้เราเสียวเล่นนะครับ Quick Shifter อาจจะไม่ได้มีมาให้ แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็เหลือเฟือแล้วแหละสำหรับการใช้งานทั่วไป ซึ่งใครจะไปติดตั้งเพิ่มก็ทำได้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าโดดเด่นมากก็คือเบรก แม้ว่าจะดูเป็นปั๊มเบรกที่แบบปั๊มเบรกทูอิโก้มาตรฐานจากโรงงานนะครับ แต่ว่าการวางน้ำหนักการจัดวางตำแหน่ง balance ของรถเนี่ยทำให้การใช้เบรกหน้าเนี่ยทำได้หนักมาก แล้วก็ให้ feeling ที่กระชับกับการน้ำหนักกับการที่เราจะเกลี่ยน้ำหนักนะครับ การคลายเบรกในโค้งการทำ trail brake เข้าไปก็ทำได้ง่ายเช่นเดียวกัน คือไม่ต้องไปโฟกัสอะไรกับการไล่เกียร์หรืออะไรมากมาย เราใช้น้ำหนักเบรกตัวเดียวนี่แหละเอาอยู่แน่นอนสำหรับกำลังเครื่องยนต์ขนาด 600 ซีซีนะครับในคันนี้ แรงม้าแรงบิดของตัวรถเนี่ยต้องบอกว่ากำลังสมดี อัตราทดเกียร์เดิมอาจจะยานไปนิดนึง แต่ว่าก็ปรับช่วงล่างปรับตัวสเตอร์ช่วยนิดหน่อย หากว่าเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่สนใจที่จะหารถสปอร์ตสักคันหนึ่งที่ใช้งานได้ทั่วไป รวมไปถึงสามารถปรับแต่งเพื่อมาลงที่สนามแห่งนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า CBR 600 RR คันนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยทีเดียว การควบคุมที่ทำได้ง่ายทำให้เราสามารถสนุกไปกับรถ สนุกไปกับกำลังของเครื่องยนต์ได้ง่าย ให้เรามั่นใจกับการขับขี่ได้มากขึ้น ระบบต่างๆที่เข้ามาช่วยเสริมความปลอดภัยในการขับขี่ได้อย่างแน่นอนครับผม